สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนที่เราจะไปลงโฆษณากันจริงๆนะครับเราจะต้องไปผูกบัตร ATM หรืออะไรต่างๆที่ Facebook เขาสามารถที่จะตัดเงินเราในการทำการโฆษณาได้นั่นเองนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เรามองไปที่มุมบนซ้ายมือนะครับรูปแฮมเบอร์เกอร์นะครับขีด3ขีดเครื่องมือทั้งหมดนะครับคลิก1ครั้งแล้วไปเลือกที่การเรียกเก็บเงินนะครับรูปสัญลักษณ์แบบนี้เลยนั่นเองนะครับคลิกอีก1ครั้งได้เลยนะครับการเรียกเก็บเงินเนาะ เมื่อเราคลิกมาที่การเรียกเก็บเงินเรียบร้อยแล้วให้เรามองมาที่ตำแหน่งนี้ครับการตั้งค่าการชำระเงินครับ คลิกซ้าย1ครั้งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะแนะนำมือใหม่นะครับแบบนี้ว่าให้เรานะครับไปเปิดบัญชีธนาคารของไทยพาณิชย์หรือกสิกรก็ได้นะครับ2ธนาคารนี้จะง่ายที่สุดและมีปัญหาน้อยที่สุดนะครับแนะนำแค่2ธนาคารนะครับกสิกรกับไทยพาณิชย์นะครับพี่ๆเดินเข้าไปเปิดบัญชีได้เลยนะครับแล้วก็ บอกเขาว่าขอบัตร ATM ด้วยนะครับขอบัตร ATM ก็หรือบัตรเดบิตนั่นเองนะครับบัตรใบนี้นะครับขอมา1ใบ2ใบ3ใบก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับเบื้องต้นมือใหม่ผมแนะนำขอแค่ใบเดียวก็พอแต่วงเล็บนะครับวงเล็บว่าพี่ๆจะต้องบอกกับพนักงานธนาคารด้วยนะครับว่าบัตรใบนี้ทำให้ตัดเงินออนไลน์ให้หน่อยฉันจะเอาไปลงโฆษณาซื้อสินค้าออนไลน์ทำให้มันตัดเงินได้ให้หน่อยนะครับคือบัตรเดบิตนะครับบัตร ATM เรานั่นแหละนะครับบอกพนักงานว่าทำให้มันตัดเงินออนไลน์ให้ฉันหน่อยถ้าเกิดเขาถามว่าเอาไปทำอะไรก็บอกเขาว่าฉันจะเอาไปลงโฆษณา Facebook ฉันจะเอาไปซื้อของออนไลน์ทำให้ตัดให้ได้หน่อยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บอกเขาแบบนี้บางบัตรมันตัดไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ วงเล็บไว้นิดนึงนะครับดอกจันไว้นิดนึงนะครับบอกเขาว่าให้มันทำให้บัตรใบนี้ตัดเงินออนไลน์ให้หน่อยนะครับแล้วพอเราไปเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วเอาบัญชีนี้มาเป็นบัญชียิงแอดเลยอย่าเอาไปปนกับบัญชีส่วนตัวที่เป็นเงินคนละกองกันนะครับแนะนำให้ไปเปิดบัญชีใหม่เอาไว้สำหรับลงโฆษณาโดยตรงเลยนั่นเองนะครับพอเราได้บัตร ATM มาแล้วไม่ว่าจะเป็นไทยพาณิชย์หรือกสิกรก็ตามนะครับเราก็มาดูที่คำว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินได้เลยครับคลิกซ้าย1ครั้งนะครับ Facebook เขาก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายมากมายเลยนะครับมันก็จะมี QR code นะครับ มี True Money นะครับ ใครถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นเลย แต่ส่วนตัวแล้วของผมจะใช้ถนัดบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนั่นเองนะครับ บัตรเดบิตก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ก็เลือกอันแรกเลยก็คือบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Visa หรือ Mastercard ก็ได้นะครับ ของกสิกรหรือไทยพาณิชย์ เมื่อเราได้บัตรมาแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เลือกหัวข้อให้ถูกต้องนะบัตรเดบิตนะครับ กดถัดไปได้เลย ตรงนี้นะครับก็ให้เราใส่ชื่อ ใส่ชื่อเว้นวรรค1ครั้งแล้วก็นามสกุลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ไม่ใช่ชื่อจริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมปองนะครับ สมปองเว้นวรรคเป็นน้องสมชายแล้วกันสมปองนามสกุลสมชายอย่างเงี้ยนะครับ พี่ๆก็ใส่ชื่อจริงตัวเองนะครับ แล้วก็เว้นวรรค1ครั้ง แล้วก็ใส่นามสกุลให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ หมายเลขบัตรนะครับ ตรงนี้เมื่อเราได้บัตร ATM มาแล้ว บัตรเดบิตมาแล้วนะครับ ให้เรากรอกตัวเลขได้เลยนะครับ หมายเลขบัตรนะครับ ให้เราดูตัวเลขยาวๆบนบัตรนะครับ บางธนาคารจะอยู่ข้างหน้า บางธนาคารจะอยู่ข้างหลังนะครับ มันจะเป็นตัวเลขยาวๆ ยกตัวอย่างเช่น 5676 นะครับ 5571 9535 1950 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่กรอกให้ถูกนะครับ อันนี้ผมกรอกมั่วๆให้ดูเฉยๆนะครับ ตรงนี้ของผมขึ้นแบบนี้เพราะว่าผมกรอกมั่วมันไม่ใช่ตัวเลขจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากรอกถูกมันจะขึ้นสีเขียวๆนะครับ โอเค วันที่หมดอายุของบัตรนะครับ ในบัตรเราเนี่ยนะครับ ข้างหลังเนี่ยมันจะมีบอกด้วยว่าวันหมดอายุเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเราหมดอายุเดือน 5 อย่างเงี้ยนะครับ วันที่ 21 อย่างเงี้ยนะครับ เราก็กรอกไป แล้วก็ตัวเลขนะครับ แล้วก็ CVC นะครับ รหัสความปลอดภัยเนี่ย มันจะมีอยู่หลังบัตรนะครับ มันจะเป็นตัวเลข 3 ตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 155 อย่างเงี้ยนะครับ แต่ละบัตรจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเรากรอกถูกทั้งหมดนะครับ ถ้าเรากรอกถูกทั้งหมด มันจะติ๊กขึ้นสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่ๆกรอกให้ถูกต้องแล้วกดบันทึกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมกรอกเสร็จแล้วนั่นเองนะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดบันทึกเรียบร้อยแล้ว มันจะมาในหน้าต่างนี้นั่นเองนะครับ ให้เรากดข้ามหรือปิดไปได้เลยนะครับ ลองกดข้ามได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเสร็จสิ้นในการผูกบัตรกับการลงโฆษณา Facebook แล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปเราก็จะสามารถไปลงโฆษณาได้แล้ว เพราะเราตั้งค่าการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ